มาที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ มูลนิธิการกุศลจังหวัดอำนาจเจริญ จัดงานเทศกาลทิ้งกระจาด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณ และซอยเหลือผู้ยากไร้ สืบสานประเพณีชาวไทยเชื้อสายจีน ประจำปี 2568 ที่ศาลเจ้าปู่ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดงานเทศกาลทิ้งกระจาดประจำปี 2568 ของมูลนิธิการกุศลจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีคณะหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรภาคเอกชน หอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญ คณะกรรมการมูลนิธิการกุศลจังหวัดอำนาจเจริญ บริษัทห้างร้านเอกชน พี่น้องชาวตลาดอำนาจเจริญ ในฐานะผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน และประชาชนที่มารับสิ่งของบริจาคกว่า 2,000 ราย ร่วมกิจกรรม นายวิชัย เทียนทอง ประธานมูลนิธิการกุศลจังหวัดอำนาจเจริญกล่าวว่า งานทิ้งกระจาดคืองานบุญใหญ่ที่ปฏิบัติสืบต่อทอดกันมายาวนานของชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นการเฮ็ดบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่บ่มีญาติและผู้ยากไร้ โดยการแจกสิ่งของอุปโภคบริโภค บ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์สร้างกุศล และสิริมงคลให้แก่ทุกคนที่มาร่วมงานและร่วมบริจาค อีกทั้งยังเป็นการซอยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนผู้ยากไร้ในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมูลนิธิการกุศลจังหวัดอำนาจเจริญได้จัดงานเทศกาลทิ้งกระจาดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว และมีเป้าหมายที่จะจัดต่อไปในทุกๆ ปี พร้อมกันนี้ ประธานมูลนิธิการกุศลจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กล่าวขอบคุณคณะกรรมการมูลนิธิการกุศลจังหวัดอำนาจเจริญ บริษัทห้างร้านเอกชน พี่น้องชาวตลาด ที่ร่วมกันบริจาคสิ่งของ เพื่อสืบสานงานประเพณีทิ้งกระจาดในเทื่อนี้ ขอให้ทุกคนจงประสบความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาธุรกิจการค้าทุกอย่างทุกประการ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่บ่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นหูกันเท่าใดนะคะ ก็ถือว่าอีกหนึ่งประเพณีสำคัญของทางจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นการเฮ็ดบุญใหม่สืบทอดกันมายาวนานของชาวจีนนั่น